นี่คือสภาพของถนน เอ่อเลยอบต.พุนินา มาทางไปลำพับนะครับ คือน้ำท่วม ประมาณ เกือบห้าร้อยเมตรนะฮะ ปัญหานี้ได้รับเอ่อความเดือดร้อนมาตั้งหลายครั้งแล้วครับ เคยยื่นไปให้อบต.ให้ที่ไหนก็ตามไม่เคยเข้ามาแก้ไขนะครับ อันนี้ก็คือต้องส่งเรื่องไปยังยังศูนย์ดำรงธรรมนะครับ นี่ครับเหมือนทะเลเลยครับ เหมือนทะเลเลยครับ ถามว่าน้ำนี้มาจากไหนน้ำนี้ไหลมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ซึ่งถนนอีกฝั่งหนึ่ง เอ่อไม่ได้ทำทางระบายน้ำลงข้างถนนครับเลยทำให้น้ำไหลบ่า ลงมาฝั่งทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เห็นไหมครับบ้านจมเลยครับ